อ่ะ
หนึ่งสองสาม ว้าตกรางเลย standard ครับ standard ยังตกอ่ะ
แพ้เลย
standard ยังบินอ่ะ
แพ้
แก้มือไหวเปล่าแก้มือไหวเปล่า
หนึ่ง สอง ร้านฝั่งนี้แหละ จริงเหรอ
แรงว่ะ
ก็ของคุณแม่เลย
โอ้ย
เฮ้ยแรงว่ะรถจีนน่ะ
รถจีนแรงแรงมากเลย
โอ้ยติดติดติด ถ้าถ้ามันได้ roller ดีๆนี่ไปเลยไกลนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว เกือบไปแล้ว อย่าไปขวางดิ
พี่รู้หรอพี่พี่รู้เขาถ่ายวีดีโออยู่
เดี๋ยวมัน
อยู่เฉย
เดี๋ยวมันจะส่วน
เอาครับเอาครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เขาหนีแล้วโอ้โห
โอ้ย
เอาไปแล้วครับเดี๋ยว
ยางแตกยางแตก
อะไรเป็นไรวะน่ะ
เออยางแตกยางแตกอะไรวะอะไรหลุดวะ
เกิดอะไรขึ้น
ยางแตกวะ
ทำไมเอียงกันวะน่ะ
ยางแตกอะไรเอาเอา
เห็นแล้วเกิดอะไรขึ้น
เป็นอะไรวะ
ยางหลุดเปล่า
อะไรยางแตกอะไรอะไรงั้นอ่ะ
มีหักแล้ว
ไม่รู้ อ๋อล้อมันไม่เท่ากันเปล่า
นับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหล่วงไป
นับก่อน
หนึ่งสองสาม
โดน โดนโดนแล้วโอเคยอม
เนี่ย